สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ
영원한 밤 창문 없는 방에 우릴 가둔 love. What can we say?
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็กลับมากับการทำผมอีกแล้วค่ะทุกคนแบมต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยแบมได้หาทรงผมนะคะสำหรับการทำแบบน่ารักน่ารักไปโรงเรียนเนี่ยมาค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วแบมเนี่ยจะพยายามถ่ายทอดให้ทุกคนนะคะ ดูทีละนิดทีละหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแบมจะมาพาทุกคนนะคะ ไปทำผมสุดง่ายค่ะ แต่ดูยากนะคะ ด้วยตัวเองกัน ด้วยทรงผมเปียนูนง่ายๆไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ แบบนี้ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันถักเองไม่ได้หรอกอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากใช่ไหมคะ แต่แบมรับรองเลยว่าถ้าทุกคนดูคลิปนี้นะคะทำได้แน่นอนค่ะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะแบมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ สำหรับทรงแรกนะคะแบมต้องบอกเลยว่ามันเป็นทรงผมเปียนูนเนาะเพราะฉะนั้นความยากความง่ายนะคะ มันก็จะอยู่กับความถนัดของแต่ละคนด้วยนะคะสำหรับคนที่มีพื้นฐานการถักเปียมาแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างง่ายนิดนึงแต่สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเนี่ยก็ยากนิดนึงแรกๆก็จะไม่สวยเท่าไหร่นานๆไปก็จะเริ่มสวยนะคะเพราะว่าแบมทำแรกๆแบมก็ทำไม่สวยหรอกเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนการถักเปียนูนด้วยตัวเองใช่ไหมมันก็จะให้ทุกคนนะคะตั้งใจชมกันนิดนึงนะคะ โอเค พร้อมแล้วเริ่มเลยสำหรับตอนแรกนะคะ ให้เราแหวกกลางก่อนค่ะ แบบนี้แบมนะคะชอบแหวกกลางขึ้นไปแบบนี้หรือทุกคนจะแหวกแบบยังไงแล้วแต่นะคะ แบ่งผมมาเลยเหมือนถักเปียข้างๆนะคะ มาแบบนี้แล้วน่ารักเลย แรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทรงแบบนี้ก่อนค่ะ ก็คือเราจะถักตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ไล่ไปข้างหลังแล้วก็ไปมัดรวบรวมกันข้างหลังนะคะ มาข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราแบมจะให้ดูไปทีละขั้นตอนนะคะ ก็คือสำหรับข้างหน้าเนี่ยให้เราใช้3นิ้วนะคะแหวกแบบนี้ให้เขาเป็นขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
แหวกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แบบนี้
ได้อย่างนี้ปุ๊บสำหรับการถักแบบเปียนูนนะคะ เราจะซ้อนเขาไปข้างหลังค่ะ ก็คือเราจะไม่เอาผมมานะคะ แบบการที่ผมจะเขาเรียกนะผมที่จะไขว้เนี่ยเราจะไม่ไขว้มาข้างหน้า เราจะไขว้ไปข้างหลังนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ ให้เราไขว้ไปข้างหลังตรงกลางแบบนี้ และให้เอาเส้นตรงกลางนะคะ ปัดมาฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เอาเส้นนี้นะคะไขว้ไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ นี้สำหรับการถักเราจะถักเป็นไขว้ไปข้างหลังนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้ไขว้ผม ฝั่งนี้นะคะ ไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็ เริ่มเก็บผมได้เลยค่ะ ก็เริ่มเก็บผมนะคะ ก็คือผมข้างๆเนี่ยก็เริ่มเก็บเลยแบมแนะนำให้เก็บเยอะๆหน่อยนะคะ มันจะได้ดูง่ายเนาะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บ สำหรับที่เราเหลืออันนี้ไว้เราก็จะเอาผมอันนี้เข้าไปนะคะ แบบนี้ มันจะเหลือตรงกลางไว้นะคะสำหรับตรงกลางเนี่ยให้เราจับเขาไปข้างหลังเลยค่ะแล้วก็ จับเข้าไปข้างหลังพันตรงเส้นนี้ค่ะแล้วก็เอานิ้วตัวนี้นะคะไปจับเส้นที่เพิ่งไขว้ไปอย่างนี้นะคะ ให้เราจับอยู่อย่างนี้ก็คือถ้าไหนเป็นตรงกลางนะคะให้เอาตรงกลางขึ้นข้างบนนะคะแล้วก็ทิ้งเขาไว้เลยไม่ต้องไปจับเขาจากว่าเราจะมัดรวบเราก็เอาเขาไปข้างหลังนะคะ มาเริ่มกันที่ทรงนี้ข้างนี้กันเลยค่ะเดี๋ยวมันจะถักไปอย่างรวดเร็วนะคะทุกคนจะได้ดูแบบไปกันเร็วๆเนาะ ข้างนี้นะคะเหมือนเดิมจับ3อันนะคะพยายามจับเยอะๆหน่อยมันจะได้ดูสวยเนาะเวลาเราถักออกมามันจะดูเป็นเปียใหญ่ๆนะคะเพราะเปียนูนเนี่ยถ้าถักแล้วใหญ่ๆมันจะดูสวยนะคะ จากนั้นก็ให้เรารวมผมทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็จะเอาโบมามัดนะคะมันก็จะไม่เห็นตรงตุ่มๆตรงนี้แล้วนะคะ ทรงนี้นะคะก็จะเหมือนแบบว่าทรงถักไปข้างหลังเนาะแต่มันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ หัวเถิกไม่ชอบถักขึ้นไปนะคะแต่มันก็จะดูน่ารักตรงที่เราแหวกไง นี่อย่างนี้นะคะ ดูแบบเฮ้ยทำไมเปียมันเป็นข้างๆอย่างนี้ สำหรับทรงนี้นะคะก็สามารถทำไปโรงเรียนได้แบบน่ารักชิคๆมากๆเลยค่ะแล้วต้องบอกเลยว่าถ้าทำไปโรงเรียนได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบคนรอบข้างเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยนางถักเปียมาโรงเรียนเองเพราะว่ารู้มันยุ่งแห่ไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันสวยค่ะและสำหรับทรงต่อไปนะคะก็คือเราจะถักเขามาข้างๆอย่างนี้นะคะให้เปียเนี่ยมันอยู่ตรงข้างๆอย่างนี้มันจะได้ดูน่ารักและจะได้ดูมีอะไรมากไปอีกจ้ะแม่จ๋าโอเคเริ่มกันขั้นตอนก็คือเริ่มขั้นตอนแรกนะคะก็คือการแหวกนั่นเองเราต้องแหวกก่อนนะจ๊ะถักได้ดีนะคะมาเปรียบเทียบกับข้างที่เราถักไม่ค่อยได้เนาะก็คือเราจะถักข้างที่เราถนัดไว้ข้างหลังเอาไว้สุดท้ายนะคะ นี่ก็คือข้างที่มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เริ่มกันเลยตอนแรกเนี่ยเราจะจับผมตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเปียข้างๆเนี่ยจับตรงเนี้ยมันจะดูโค้งมันจะดูแบบนี้มันจะดูโบ๊ะค่ะทุกคนแล้วมันจะดูว่า เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะมีความยากมากยิ่งขึ้นก็คือเราจะเอาผมตั้งแต่ตรงนี้ค่ะมีความสวยมากกว่าเดิมนะคะจับผมแบบนี้จับใหญ่ๆเลยค่ะแบบนี้นะคะ จับขึ้นมาอย่างนี้เราก็ใช้นิ้วแหวกไปแบบนี้นะคะให้เขาได้3อันแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสว่าผม3อันเท่ากันไหมจากนั้นนะคะได้แบบนี้นะคะเอาอันแรกนะคะก็คืออันข้างหน้าสอดไปข้างกลางเลยค่ะสอดไปตรงกลางนะคะของผมทั้งหมดนะคะก็คือสอดนะคะไม่ต้องแบบไอ้นี่เนาะแล้วก็ เอาฝั่งสุดท้ายนะคะสอดเข้ามาตรงกลางค่ะ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็เอาแรกเนี่ยสอดกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เอาผมก็คือใช้นิ้วนะคะกรีดผมทั้งหมดเลยไปมันก็จะดูสวยนะคะถ้าเราไม่กรีดเนี่ยมันจะดูยุ่งเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอันสุดท้ายสอดเข้ามาข้างใต้ค่ะแล้วก็กรีดผมข้างหลังนะคะมาให้หมดเลยนี่ แล้วก็พยายามดึงเขาให้ตึงนิดนึง นี่นะคะ ปึ๊บ จากนั้นพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเริ่มดึงเขาให้ติดหนังหัวมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ดูมีความเป็นเด็กมากๆเลย จากนั้นตรงนี้นะคะเราก็จะดึงให้เขาพองๆเลยค่ะ ดึงแบบนี้นะคะพยายามดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ ให้เขามีความพองๆมันจะได้ดูมีความแบบเป็นธรรมชาติน่ารักน่ารักนี่
เราใช้เทคนิคการกรีดก็ได้นะคะแล้วก็แบ่งผมปุ๊บนี่แล้วก็เอามารวมกันอย่างนี้ใช้เทคนิคในการกรีดผมจับนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนมันก็จะได้แบบนี้แล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะมีความแน่นนิดนึงนะคะให้เราจับแล้วก็ดึงเขาอย่างนี้ค่ะ เขาจะได้มีความคลายตัวจะได้มีความธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะสำหรับทรงแบบเด็กนักเรียนน่ารักชิคๆก็ได้เรียบร้อยแล้วทรงนี้เนี่ยจะมีความเรียบร้อยนิดนึงนะคะแล้วก็เหมาะกับนักเรียนม.1 ม.2 แบบเพิ่งโตอะไรอย่างนี้นะคะน่ารักมากๆเลย หน้าฉันเด็กขึ้นมาทุกคนสำหรับทรงต่อไปนะคะทรงนี้เนี่ยแบมขอแถมนิดนึงเพราะมันไปเห็นใน TikTok มานะคะแล้วมันเป็นทรงที่แบบค่อนข้างน่ารักแล้วทำง่ายพอสมควรแล้วแบบจะดูเด็กก็ไม่เด็กจะดูโตก็ไม่โตนะคะ ก็คือแบบวัยกลางคน อันนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับทรงที่มันจะทำต่อไปเนี่ยนะมันง่ายแบบง่าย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 เลยก็คือเหมือนเดิมนะคะแต่จะมีความกลับนิดนึงเนาะก่อนจับขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็แบ่งเขาเหมือนเดิมค่ะ แบ่งเขาเหมือนเดิม3ช่อเลยแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเอาผมข้างที่เราถนัดนะคะก็คือเราจะเอาผมข้างหลังนะคะมารวมกับข้างหน้าเฉพาะข้างหน้าที่เราจับไปข้างหลังงงไหมเดี๋ยวดูก่อนนะคะก็คือเอาอันข้างหน้าเนี่ยไขว้ไปตรงกลางก่อนนะคะแล้วก็เอาผมข้างหลังไขว้มา ตรงข้างหลังนะคะไขว้สอดเข้ามานะคะได้อย่างนี้แล้วต่อไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะที่เราได้แบบนี้แล้วให้เราสอดเข้าไปตรงกลางเหมือนเดิมค่ะจากนั้นให้เรารวบผมที่มันอยู่ตรงช่วงแบบนี้นะคะมาให้หมดเลยค่ะก็คือรวบมารวมกันให้หมดนะคะแบบนี้ ข้างหลังเขาก็จะมาด้วยแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะคะ ต่อไปปุ๊บรวบมารวมกันให้หมดเลยค่ะ กรีดผมทั้งหมดมาใส่ นี่
แล้วก็กรีดผมทั้งหมดมาใส่
ก็จะมีความโดดๆนิดนึงแล้วเปียมันก็จะแบบนูนๆขึ้นนะคะ แบบมันจะผึ่งออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะผึ่งออกอย่างเงี้ย มันจะดูแบบทำให้เหมาะสำหรับคนหน้าบาดนะคะ <laughs> อีกข้างนึงเลยค่ะนี่
แล้วก็จับผมทั้งหมดรวบผมทั้งหมดมาใส่
สำหรับทรงนี้นะคะก็จะมีความแบบน่ารักน่ารักนิดนึงเห็นไหมเปียมันก็จะมีความบานๆออกอย่างนี้นะคะ ให้เราเนี่ยเห็นเปียมากยิ่งขึ้น เห็นเปียชัดยิ่งขึ้นนะคะสำหรับผมข้างหน้าเนี่ยเราจะปล่อยหน้าม้าหรือจะยังไงก็ได้สำหรับทรงนี้เนี่ยจะดูเด็กก็ไม่เชิงนะคะ จะดูผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่นี่ดูน่ารักมากเลย โอเคค่ะสำหรับทรงผมเปียนูนที่แบมเอามานำเสนอทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจแจ้งเตือนไว้ให้แบมด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้แบมทำคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้แบมสอนทำแบบไหนหรือทำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าอันไหนที่สอนได้ก็จะมาสอน ถ้าอันไหนที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมไปดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย